ก็สวัสดีครับเพื่อนคนคลิปนี้นะครับมาอัปเดตราคา บิทคอยน์ กันจะเป็นไงเดี๋ยวไปดูกันในคลิปได้เลย ก็สวัสดียามเช้านะเพื่อน เช้านี้นะครับมาอัปเดตตัว บิทคอยน์ กันนะครับเมื่อวานนี้ก็ขึ้นไปค่อนข้างเยอะนะครับ ตอนนี้เหรียญ Alternate Coin นะก็มีดีดขึ้นมาหลายตัว นะครับเดี๋ยว Bitcoin นะในเช้าวันนี้นะครับปิดแท่งไปเมื่อ เจ็ดโมงเช้าเนี่ย มันออกแนวเป็นโดจิเล็กๆนะครับหลังจากที่มันพุ่งขึ้นมาค่อนข้างรุนแรงนะครับ ขึ้นชุดนี้นะครับก็ เอ่อถ้าให้ผมมโนนะครับก็ มันก็คือคลื่น C นั่นแหละนะครับนี่คือ A B C นะครับลุ้นนะครับบวกๆนะว่าคืนนี้จะกลายเป็นคลื่นสามนะครับเป็นชุดกลับตัวของทั้งชุดนี้นะครับ โอเคครับก็ แนวคิดนะก็ตอนนี้นะครับตีเบื้องต้นนะครับ ประมาณนี้นะ A B C R เนี่ยนะ ขึ้นไป A ลงมา B แล้วก็ขึ้น C นะครับก็จะอยู่ในเลนประมาณสัก เจ็ดหมื่น นะครับโดยประมาณ หรือถ้ามันไปสุดๆไม่ไหวแล้วนะครับ หกหมื่นสี่พัน สี่ร้อย นะแถวๆนี้นะครับจริงๆมันไปถึงแล้วแหละนะครับเป้า หกสิบเอ็ดจุดแปด นะครับ ก็ ตัวนี้ก็ถือว่าเป็นแนวต้านใหญ่นะครับถ้าเกิด ทะลุขึ้นไปได้นะครับภายในวันสองวันนี้นะครับก็ จะน่าจะไปจบแถวๆ หกหมื่นเก้าพัน เป็นเบื้องต้นนะครับแต่ถ้ามันขึ้นขึ้นไปเป็น อ่าเป็นชุดแบบ ชุดใหญ่มาขึ้นมาเลยนะเป็นคลื่นสามนะครับก็จะไปอยู่แถวๆประมาณ เจ็ดหมื่นแปดพัน โดยประมาณนะครับ ก็ชุดนี้ไม่รู้เลยนะว่ามันจะแปลงร่างเป็นยังไงนะครับตอนนี้เนี่ย รู้สึกว่ามีอารมณ์แบบพุ่งจวดๆขึ้นไปอยู่นะครับก็แนวทางนะครับตอนนี้ถ้าเกิดใครยังไม่มีของนะครับก็ทยอยรับแบบเบาๆได้นะครับ ขึ้นชุดนี้นะครับมันคือเหมือนรับตรงนี้มันก็เหมือนรับมีดแล้วแหละนะครับ มันก็ มีจุด stop loss น่าสนใจอยู่ที่ ห้าหมื่นเจ็ดพัน อ่า ห้าหมื่นแปดพัน นะครับอยู่ประมาณนี้กับอีกจุดหนึ่งอยู่ที่ ห้าหมื่น ห้าหมื่นหกพัน นะครับถ้าเกิดว่าเราอยากจะโจจริงๆนะครับก็ สามารถโจจากจุดนี้นะถ้าเกิดจากวันนี้เลยนะครับตอนแท่งตอนนี้นะอยู่ที่ หกหมื่นสี่พัน นะครับ กดตรงนี้ วาง stop loss มาตรงนี้นะครับ ติดลบไป สิบเปอร์เซ็นต์ นะครับถ้าล่างลงมาล่างอีกหน่อยนะครับ สิบสองจุดห้าเปอร์เซ็นต์ โดยประมาณ ก็ถือว่าไม่ได้มากไม่ได้น้อยนะครับ อ่าเราเล่นอย่างนี้เราก็เล่น risk reward ratio เป็นเป็นขึ้นไปนะ ยิงขึ้นไปอ่ะตีเป็นคลื่นสามนะครับ อัตราส่วนอยู่หนึ่งต่อเจ็ดนะครับ ก็ โอเคอยู่นะ ผมว่านะครับ แต่ว่าก็มันก็เริ่มสูงไปแล้วนะครับ ไม่รู้ว่ามันจะย่อลงมาให้หรือเปล่านะครับ อันนี้ในมุมของคนมองขึ้นนะครับ ผมเองเป็นคนมองขึ้นนะครับ ก็ จะมองคล้ายๆชุดนี้นะ หนึ่ง สอง สาม สี่ ห้า หรือเปล่า อ่า หรือว่าเป็น A B C ชุดประมาณนี้นะครับ ตอนนี้ เนี่ยเราก็รอนะครับว่าให้ราคามัน run ต่อนะครับ ก็เป็นแนว run trend ต่อไปนะครับ เดี๋ยวมาดูในสัญญาณอินดี้ตัว ที่น่าสนใจนะก็สัญญาณ CDC แล้วกันนะครับ เมื่อวานนี้เหมือนจะยังไม่ขึ้นสัญญาณนะ วันนี้ไม่แน่ใจว่าขึ้นแล้วหรือเปล่านะครับ ตัวอินดี้เนาะ อ่า CDC Action Zone นะครับ ของ ลุงฉลกนะครับฉลก ดอท คอม Time Frame Day นะครับ ก็ เฮ้ย ขึ้นเขียวแล้วเพื่อนๆ นี่ เมื่อเช้านี้นะ ปิดแท่งขึ้นเขียวแล้วนะครับ อยู่ที่ หกหมื่นสี่พันหนึ่งร้อย หกสิบสอง นะครับ ก็เป็นจุดที่วาง จุดเข้าได้เลยนะครับ เนี่ยนะ เล่น run trend หรือซื้อไม้ spot อะไรเงี้ยนะครับ เพื่อ run ยิงขึ้นนะ ตัวนี้ไม่รู้เหมือนกันนะว่ามันจะเป็นจุดเริ่มต้นของลูกฮุกลูกใหม่หรือเปล่านะครับ คล้ายๆจุดตรงนี้เนาะ เนี่ยขึ้นเขียว ขึ้นเขียวปุ๊บเราซื้อเลยนะครับ ตัวนี้นะ เพื่อที่จะ run trend วิ่งยิงยาวนะครับ เราค่อยมาออกตรงนี้เนี่ย ถ้า scenario มันเป็นคล้ายๆกันนะ ก็ run ยาวๆได้เลยนะเพื่อน เพราะว่าตรงนี้นะมันหลอกมา สองสาม รอบแล้วนะครับเนี่ยนะ เขียวปุ๊บแดงตรงนี้อ่าเท่าทุนนะครับ เขียวปุ๊บตรงนี้นะแท่งสูงเลยนะครับ ได้ราคาบนเลยนะ เอ้ยไม่ดิได้ราคาตรงนี้นะครับ ก็มา stop loss โดน stop loss ไปตรงโซนๆตรงนี้นะครับ ก็ถือว่าโดนหลอกไปหนึ่งไม้นะครับ ไม้นี้นะครับก็มีออกแนวว่ามัน ลงมาแบบ น่าจะ complete แล้วนะครับ ก็ลอง bet กันดูได้นะเพื่อนๆว่าไม้นี้ไปนะครับ อาจจะไปจบอยู่แถวๆตรงนู้นเลยนะ เป็นแสนก็ได้นะ ไม่แน่นะอ่ะเดี๋ยวเราลองตีทั้งชุดนี้ดูนะครับว่าถ้ามองตรงนี้เป็นชุดขึ้น A correction โซนนี้นะ <coughs> เป็น A B C D E หรือ A B C นี่แหละนะครับ เป็น sideway ออกข้างอย่างเงี้ยนะครับ ตีอย่างนี้ไปนะครับ เป้า หนึ่งร้อยหกสิบเอ็ดจุดแปด ทั้งชุดใหญ่เลยนะ เมื่อกี้ที่เราวัดกันเนี่ยวัดชุดเล็กนะครับ ถ้าวัดชุดใหญ่เลยเนี่ยจะไปที่ประมาณแสนหรือแสนสอง ถ้ามันถ้ามันไปจริงๆ ขั้นต่ำๆนะต้องมี แปดหมื่นห้าพัน นะครับ เป็นแนวต้านใหญ่ อาจจะชน แปดหมื่นห้าพัน มีย่อ ถ้าจะวิ่งต่อวิ่งต่อเลยอะไรเงี้ยนะครับ ก็ ลองดูนะครับเพื่อนลองพิจารณากันดูนะครับ ตรงโซนตรงนี้นะ แปดหมื่นห้าพัน เนี่ย อาจจะชนแล้วก็มีย่อนะครับ เซลงมา มา test เส้น trend line นะครับ อาจจะได้เห็นราคา หกหมื่น อีกครั้งหนึ่งแล้วก็ค่อยค่อยขึ้นต่อถ้ามันจะขึ้นนะครับ อันนี้เป็นมโนนะ อันนี้ต้องเล่าให้ฟังก่อนว่านี่เป้าจากการมโนล้วนๆนะครับเพื่อนๆ ก็ลองพิจารณากันดูนะครับ ตัวนี้ ไอ เอส ไอ คอร์สล่างเรียบร้อยนะครับ ใครซื้อไม้ยิงนานๆเนี่ยก็ซื้อได้นะครับ ตรงนี้นะ ราคายังไม่ได้แบบ break high หรือ break trend อะไรเลยนะครับ ลองลองพิจารณากันดูนะครับ โอเค มาเดี๋ยวเรามาย่อยดูใน time frame เล็กๆกันบ้างนะครับ <coughs> ก็ time frame day นะ ตอนนี้ อืม มีความอื่นแหละนะ ก็คือมันก็ออกหวยด้านไหนก็ได้นะครับ ก็คือมันจะต้องมีย่อและการพักตัวหน่อยนะครับ เพราะว่าขึ้นมาพุ่งมาแรงนะครับ ตรงเนี้ยพุ่งมาแรงนะครับ อาจจะพักสักหน่อยเพื่อวิ่งต่อนะครับ อาจจะเป็น สามสี่ วันหรือหลักเป็นหลักเกือบเกือบ week นะครับ week หน้าก็ลุ้นต่อนะว่ามันจะขึ้นต่อนะครับ พรุ่งนี้ปิด week นะครับ ก็แท่งมันก็จะหน้าตาประมาณนี้นะครับ ก็อาจจะพักตัวอีกสัก week นึงเลยนะครับ เป็นไปได้ก็เป็นไปได้นะ sideway อยู่ในกรอบตรงนี้ แล้วก็ค่อยยิงต่อนะครับ ในช่วงต้นเดือนหน้านะครับ มีโอกาสเป็นไปได้สูงนะครับ ก็เพื่อนๆลองพิจารณากันดูนะครับ time frame ย่อยนะครับ time frame ย่อย ซี เอช นะครับ ก็ยังบินอยู่ในโซน overbought นะครับ time frame หนึ่งชั่วโมงนะครับ ย่อยมาดู อ่ะหนึ่งชั่วโมงนะครับ จุดนี้เรียกว่า เดี๋ยวรอ รอสัญญาณเอาเฮ้ยทำไมไม่ขึ้น โอ้โห วันนี้เน็ตเน็ตเอื่อยนะครับ เน็ตไม่มาเลยนะครับ โอเค เอา stochastic เราทำไมไม่ขึ้นล่ะครับ <laughs> Sto อยู่ไหน เดี๋ยวนะ เออ Sto คำนวณนานเหลือเกินนะครับ ไม่เป็นไรนะครับ เอาเป็นว่าก็ชุดคลื่นนะครับ ถ้าในจุดตรงนี้เนี่ย มันก็ยังอื่นๆอยู่นะเพื่อนๆเพื่อนๆลองดูดิ นี่นะ อ่า Sto มาแล้วนะครับ ก็มัน sideway ในกรอบแบบแคบมากนะเพื่อนๆผมผมเดานะครับว่าตรงนี้มันมันคือมันย่อจบแล้วนะเพื่อนก็เตรียมมันมันเตรียมยิงขึ้นนะ ถ้าในมุมของผมตอนนี้นะ ก็คือตรงตรงนี้นะครับ มองเป็นชุดคลื่นพุ่งขึ้นมาตรงนี้ครับ มีเป็นชุด A B C นะครับ หรือถ้าถ้าจะมองว่ามันจะมา sideway อีกสักหนึ่งชุดนะครับ ตรงนี้นะครับก็คือ A B C ตรงนี้นะครับ นับเป็นหนึ่งก้อนนะครับ แล้วก็อาจจะมี A B C อีกสักหนึ่งก้อน แล้วก็ค่อยรูดนะครับ เป็นแบบนี้ก็ได้นะครับ เนี่ยขึ้นไปรูดขึ้นไปรูดนะครับ มีโอกาสเป็นไปได้สูงนะครับ ตัวนี้มันขึ้นมาแล้วนะครับ ซึ่งถ้ามันเป็นอ่ามันมันรูดแล้ววิ่งขึ้นเลยนะครับ ก็ เดี๋ยวมันจะเฉลยภายในประมาณน่าจะประมาณวันนี้แหละนะครับ วันอาทิตย์นี้แหละนะครับ ไม่รู้ว่ามันจะ sideway อีกชุดไหมนะครับ ซึ่งมันมันจบ sideway จบแล้วก็ได้นะ อันเนี้ย เล่นยิงขึ้นก็ได้นะครับ ใครที่ยังไม่มีของมาเข้าใน time frame หนึ่งชั่วโมงก็น่าสนใจนะครับเพื่อน ชุดนี้นะ ที่มันขึ้นมานะครับ ถ้าเกิดมองแบบ แบบกาวมากนะครับ ตรงนี้ถือว่าเคลื่อนที่จบแล้วเนี่ยก็ก็คือ เอ่อเข้าตรงนี้นะ stop loss แบบชัดเจนก็จะอยู่ตรงนี้เลยนะ เอาเป็นงอนล่างนี้นะครับ หกหมื่นสามพัน ไม่ควรหลุดนะครับ stop loss สั้นๆ แค่ หนึ่งเปอร์เซ็นต์ นะครับ เพื่อนๆลองเอาไปเล่นดูก็ได้นะครับ แล้วเน้นยิงขึ้นนะครับ ก็มีสิทธิ์มีโอกาสเป็นไปได้อยู่นะครับ ว่ามัน correction จบแล้วนะครับ ตรงนี้ยิงขึ้น spike เป็นขึ้นชุดใหม่นะครับ แล้วก็ retracement อยู่ในโซนนี้นะครับ แล้วก็ยิงขึ้นนะครับ ออกแนวนี้ก็มีโอกาสเป็นไปได้สูงนะครับเพื่อนเน้นยิงขึ้นนะครับ ก็ วาด trend line ขึ้นมาหนึ่งเส้นนะครับ ถ้าเบรกเส้นนี้ขึ้นไปก็คือ ยิงขึ้นเลยนะครับ อันนี้ก็สวยอยู่นะครับ ส่วนถ้ามองในเชิง retracement ของทางชุดนะครับ ตรงนี้เนี่ย stochastic นะครับ ก็ คลื่นลูกนี้นะครับ มันขึ้นมาประมาณนี้เนาะ มันย่อ อาจจะยังไม่ไม่รู้นะ ผมก็ดูอื่นๆนะ มันก็ sideway ในกรอบค่อนข้างเล็กนะครับ คิดว่ามีโอกาสนะที่มันจะลูดลงมาก่อนนะครับ เนี่ย ตัวเนี้ยไม่รู้ว่ามันมันจะเป็นอย่างนี้หรือเปล่านะ อ่า มีโอกาสเป็นไปได้นะ เป้า หกหมื่นสามพันหนึ่งร้อย กับ หกหมื่นสองพันห้าร้อย เนี่ย ก็ยังเป็นเป้าที่น่าสนใจอยู่นะครับเพื่อน ถ้าเกิด ไม่รีบมากนะครับ มารับแถว หกหมื่นสองพัน หรือ หกหมื่นสองพันห้าร้อย โซนนี้เนี่ย ก็น่าสนใจนะครับ เป็นเป้าเป้าหนึ่งนะที่ อืมดูดูแล้วดูดีนะครับ ก็คือตี retracement ของชุดนี้นะครับ ชุดนี้ทั้งชุดนะครับที่ขึ้นไปนะครับ มันก็เป็นคลื่นปรับ อ่า A B C A B C แล้วก็มีรูดลงอะไรเงี้ยนะครับ ก็ชุดนี้อาจจะมีโอกาสเป็นรูปแบบประมาณนั้นได้นะครับ ว่าแล้วเริ่มเละแล้วนะครับ เนี่ยนะ ตรงโซนๆตรงนี้นะครับ ตรงนี้หนึ่ง A B C โอ้เดี๋ยวลองตีให้ดูนะครับ ว่าถ้ามันไม่เบรกขึ้นไปนะครับ ชุดนี้นะครับ ก็ประมาณ หกหมื่นสองพันสี่ร้อย หกหมื่นสองพันห้าร้อย โซนๆนี้นะครับ ก็จะเป็นจุดรับที่น่าสนใจของชุดนี้นะครับ ซึ่งมันมีโอกาสย่อลงมาได้สูงนะครับ ผมว่าถ้าเกิด จะมารับนะ จะตั้งผมเองนะ ถ้าเป็นส่วนตัวผมจะตั้งไม้โซนๆนี้แหละนะครับ ก็เดี๋ยวรอดูนะครับว่าคลื่นชุดนี้นะมันจะมันจะไปแบบไหนนะครับ ในจุดตรงนี้นะก็มันยังในชุดเล็กนะครับเราตีกันไปแล้วเนี่ยมันยังไม่ได้ขึ้นไป ถึงเป้า ที่วางนะก็ตรงจุดนี้นะครับเป็นเป้าหนึ่งร้อยซึ่งก็เนี่ย A B C ตรงนี้นะครับ บางทีมันอาจจะย่อลงมาเป็นคลื่น X นะครับไม่ถึง หกสิบเอ็ดจุดแปด เนาะนี่แหละประมาณ หกหมื่นสองพันห้าร้อย โซนๆนี้นะครับแล้วมันยิงขึ้นต่อได้นะครับก็ฝากไว้พิจารณาแล้วกันนะครับในจุดนี้ โอเคคลิปมันจะเริ่มยาวแล้วนะครับโดยสรุปนะครับวันนี้ก็ภาพของ Bitcoin นะครับมันขึ้นมาค่อนข้างสูงแล้วนะครับในมุมผมเนี่ยก็บางคนจะมีอารมณ์แบบประมาณว่าเอ้ยตกรถว่ะอ่าผมเองนะครับขึ้นรถไปแถวๆ หกหมื่น เรียบร้อยนะครับหนึ่งไม้ก็ถ้าเกิดมันย่อลงมาให้นะครับผมเองเนี่ยก็จะมีแนวที่ผมวางไว้แล้วนะครับ อ่าวางแนวรับไว้อยู่ที่โซนประมาณ หกหมื่นสองพันห้าร้อย ถ้าลงมาจุดนี้ผมจะรับเพิ่มนะอันนี้เป็นของผมเองนะครับไม่ใช่คลิปแนะนำการลงทุนนะเราก็ตีกันในหน้างานให้ดูนะครับว่าเออมันเป้ามันจะอยู่ประมาณตรงนี้นะครับก็ถือว่าเป็น strategy อันหนึ่งนะครับผมเองก็เอามาเล่าให้ฟังว่าถ้ามันลงมาแถวๆตรงนี้มันก็เป็นราคาที่น่าสนใจนะครับเพื่อนก็ฝากให้เพื่อนๆพิจารณากันละกันส่วนถ้ามองในแง่ร้ายนะตรงนี้เคลื่อนที่จบแล้วไหมก็คือเคลื่อนที่อาจจะจบแล้วก็ได้นะครับมันก็มีมันก็เป็นได้ทั้งสองหน้านะครับผมเป็นสาย bias long นะครับ bias ขึ้นนะครับก็จะมองในเชิงของว่าเอ้ยมันมันควรจะย่อลงมาแล้วก็รับนะครับในจุดตรงนี้นะครับส่วนถ้าใครที่จะมองลงนะครับตรงข้างบนประมาณ หกหมื่นสี่พันสี่ร้อย ตรงนี้ก็จะเป็นเป้าที่แบบว่า อืมเป้ามหาชนของสาย short ที่มองว่าเอ้ยตรงนี้มันขึ้นมาสูงแล้ว correction กลับมาเป็น เอ บี ซี น่าจะต้องย่อกลับลงไปที่ฐานก็คือตรงแถวประมาณสัก สี่หมื่น ปลายๆ สี่หมื่น กลางๆโซนๆนี้นะครับก็มีโอกาสเป็นไปได้อยู่นะครับซึ่งถ้ามันหลุด ตัวประมาณ หกหมื่น ผมเองก็คือมันก็คือทุนผมแล้วนะครับตรงนั้นเนี่ยผมอาจจะต้อง stop loss ออกมานะครับไม้นี้ก็อาจจะฟาวไปก็ได้นะครับอ่ะเอาเป็นว่าทุกการเทรดนะมันก็มีเป็นมันเป็นมันก็จะมีความเสี่ยงของมันแหละนะก็เอาเป็นว่าถ้าใครรับไม่ไหวก็รอดูก่อนก็ได้นะครับก็ขึ้นกับเพื่อนๆพิจารณาแล้วกันนะครับโอเคคลิปนี้จบเพียงเท่านี้แล้วยังไงฝากกดไลค์กดแชร์กด subscribe ช่อง ipitch Studio แล้วก็ช่องในเครือนะ Everyday Trade แล้วก็ พี ดี Computer ด้วยนะครับเจอกันคลิปหน้าสวัสดีครับผม